สวัสดีครับนี่กระบอกที่สองนะฮะนี่จะเป็นปืนฝากขายนะลูกค้าซื้อจากร้านเราไปเองเนาะก็ซื้อไป สองพันแปดร้อย นะพูดตรงๆนะฮะสองพันแปดร้อยห้าสิบอ่า เอ อาร์ พี เก้า นะฮะรุ่นนี้นะฮะอ่าก็จะฝากขายอยู่ ก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เองครับพร้อมพร้อมเล่นกับพร้อมส่งแจกคูปองด้วยลุ้นรางวัลสิ้นปีนะครับโอเคนะถ้าสนใจทักมาเลยครับก็ถือว่าลูกค้าไม่ได้เล่นเลยฮะซื้อไป <laughs> แกไม่มีเวลาเล่นนี่มีคู่มือให้เนี่ยลูกกระสุนยังยังอยู่เนี่ยปกติถ้าแกเล่นแกต้องต้องต้องแช่นะฮะนี่ไม่ได้แช่ก็มีแบตอะไรให้หมดนะฮะ ประแจมีให้หมดเนาะ เอ อาร์ พี เก้า ตัวนี้เป็นสีขาวนะที่เคยเอามาขายเนาะแต่บางทีมันไม่สินค้าหมดไปฮะไม่ได้สั่งเข้ามา โอเคนะครับเนี่ยถ้าสนใจเอาเลยฮะสองพันสี่ร้อยห้าสิบรีบนะฮะช้าหมดนะครับผมสินค้าเราทั้งมือสองทั้งของใหม่เดี๋ยวก็จะไม่ไม่เหลือนะฮะ ก็ลูกค้าก็ต้องรีบนะฮะถ้าช้า <laughs> ผมก็รู้พูดไงเนี่ยลูกมันลามันอยู่ในนี้มันเนาะมันก็เหลือเป็นนี่ฮะ เป็นที่เราทดสอบไปเนาะ มันก็จะหดตัวแล้วก็มาแช่ได้ถ้าไม่มีอะไรฮะพวกลูกเจียวนี่เล่นง่ายนะครับผมโอเคนะครับอันนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่ฮะ ทดสอบไปเลยเนาะอ่าเคยทดสอบไปแล้วเอาทดสอบใหม่แล้วกัน ครับผมกดมาเลยครับอ่าออกมา ครับนี่ก็ทีนี้อาจจะไม่ค่อยแน่นนะเหมือนกันหมดไม่ว่าสีดำที่ผมสั่งมา รุ่นใหม่ก็เหมือนกันหมดมันแสดงว่าอยู่ที่การ การไอ ทำมานะครับของโรงงานฮะก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะไม่ได้เป็นอะไร นี่ก็ต้องดูขั้วด้วยฮะให้มันตรงเนาะ นี่ครับโอเค ทีนี้เป็นสองสองเซลล์ระบบสองเซลล์นะครับเดี๋ยวสามเซลล์เราก็ตามมาเรื่อยๆฮะแต่ราคาจะสูงมากนะฮะ รุ่นสามเซลล์ก็ตามราคาเลยฮะ แต่ก็จะแรงขึ้นนะครับผมโอเคนะฮะ นี่ก็ขึ้นมาได้เนาะนี่ก็ทีนี้สามารถไปติด dot อะไรได้นะฮะ dot จริงของวีกันได้นี่เป็น blowback ด้วยนะฮะเนี่ย นะครับนี่คือล็อกนะฮะล็อก จะทำงานได้ตัวนี้จะเป็นไนลอนหมดนะฮะทั้งตัวงานจะดีหน่อยนะฮะนี่มี blowback นะครับ ครับผม blowback แหมประมาณนี้ เป็น blowback นิดหน่อยโอเคนะครับ ลูกก็ใส่นี่เลยรุ่นนี้ก็จะใส่ได้ไม่เยอะนะฮะก็แต่ถือว่าโอเคอยู่ ก็พอเล่นได้นะครับผม แต่ เอ็ม โฟร์ เมื่อกี้ที่เราทดสอบวันนี้ก็จะเยอะกว่านะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคเป็นสไตล์เขาเนาะเหมือนกับ คือเป็นแนวของของปืนกลของเขาฮะ นะครับอ่าผมวัดความแรงให้เนาะ นี่โหลดกระสุนได้ด้วยฮะ <laughs> ทั้งโหลดทั้ง blowback ด้วยโอเคแต่เมื่อกี้ไม่มี blowback นะฮะ รู้สึกจะไม่มีนะถ้าผมดู โอเคนะครับอ่าวัดความแรงให้ครับ ช่างกล้องเชิญเลยครับเดี๋ยวผม เอาตั้งก่อนนี้ก็สองร้อยกว่านะฮะความแรงก็แรงเหมือนกัน สูสีกับเมื่อกี้เหมือนกันฮะนี่ blowback นะฮะนี่ โอเคนะครับผมยิงละ ไปเลยเดี๋ยวก่อน โอ้มันต้องโหลดกระสุน <laughs> โหลดได้ลืมไปโหลดมันมาฮะเห็นไหม เออ มาแล้วครับ โอ้โหแรงนะเนี่ย อ่าหนึ่งหนึ่งสองโอ้โหทำไมเบาโอ้โหสองห้าสามมาละจุดแปดโอ้โหสอง สองหนึ่งเจ็ด สองห้าแปดจุดหนึ่ง สองหกเก้าจุดหกโอ้โหแรงมากนะฮะ สองหกเก้าจุดหก ก็ถือว่าเกือบสามร้อยพอๆเมื่อกี้เลย ถือว่าแรงนะฮะแต่โหเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นแรงๆนั่นฮะวันนี้โอเค ไปยิงเลยนะครับ สไตล์เรา ก็เป็น เอ อาร์ พี เก้า อ่า นี่ปรับได้แล้วแต่ความถนัดเนาะ ไปยิงไปนะฮะ นะครับ โอ้โหแม่นเหมือนกันนะ ยอมรับบางทีบางรุ่นก็ จะนั่นหน่อยนะฮะ โอเค โอเคนะฮะอ่าลุยเลยครับพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ลุยยิง โอ้มาละโอ้โห มาก็มาเลยแบบ ออโต้ โอ้โหสนุกมากนะครับผม สนใจสั่งซื้อนะครับนี่เป็นมือสองด้วยสภาพใหม่ไม่เคยเล่นเลยก็คือของใหม่เลย <laughs> ก็ ห้าสิบ แจกคูปองโอเคสนใจทักที่ร้านบีกันพะเยาทาง ไอ ดี ไลน์ได้เลยครับช้าหมดนะครับมีกระบอกเดียว <laughs> บ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับ